TOYOTA FORTUNER 2008 ตัวนี้ตกแต่งด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียมตะข่ายรังผึ้งมาพร้อมกับไฟส่องสว่างและไฟตัดหมอก ส่วนด้านหลัง FORTUNER 2008 ตัวนี้มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนและไฟเบรกถึง 5 จุด ภายในตกแต่งด้วยโทนสีเบจ เบาะหนัง 7 ที่นั่ง ตัวคอนโซลหน้าเป็นสีเทาตัดด้วยสีไม้ พร้อมจอแสดงผลที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธและเครื่องเล่น MP3 ได้ ในส่วนของพวงมาลัยนั้นมาในรูปแบบมัลติฟังก์ชันที่ผู้ขับขี่สามารถควบคุมเครื่องเสียง เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้น และยังมีจอเสริมขนาดกระทัดรัดสำหรับเบาะหลัง สำหรับ TOYOTA FORTUNER 2008 คันนี้มาในราคา 450,000 บาท นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษขับฟรี 90 วันสำหรับลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์สนใจติดต่อ 0862192616